เอาหามาให้แล้วนะครับที่ดินนี่เขาเรียกว่าที่ดินติดน้ำเลยนะครับนี่ไม่ใช่ร้านอาหารเนี่ยนี่บ้านคนบอกก่อนนี่บ้านคนนะครับพื้นที่งอกกับพื้นที่ขายเนี่ยในโฉนดเท่ากันเลยนะครับ ไร่กว่านะรวมแล้วนะครับนี่อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงอยู่นครปฐมบอกได้เลยนะครับอ้าวเดี๋ยวตามผมไปสิทธิราชมาโอ้โหดูน้ำนี่ไหลแรงอย่างสวยเลยนะครับฝั่งนู้นมีเพื่อนบ้านด้วยอ้าวกำลังก่อสร้างบ้านกันเต็มไปหมดเลยนะครับ อยากรู้จะเป็นยังไงตามมาเลยบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มค่าเลยเฉพาะสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะเจ้าของทำไว้กะจะมาพักผ่อนเนี่ยหมดเพียบนะแต่ขายได้ราคาถูกมากอ่ะตามผมไปสิทธิราชมาเดี๋ยวเราไปดูกันไปล้วงความลับกันว่าขายเท่าไหร่อะไรยังไงเจ้าของคือใครตามมาเลย อ่ะโอเคครับนี่ผมโจหัวไว้แล้วเดี๋ยวให้ดูแม่น้ำก่อนนะครับนี่ที่ผมยืนอยู่นี่คือที่ติดน้ำเลยนะเขาเรียกว่าอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนี่โอ้โหน้ำไหลสวยเลยนะนี่แล้วสิ่งปลูกสร้างนี่อยู่ในที่ทั้งหมดเพื่อนบ้านรอบด้านเลยนี่เจสซิ่งเจ้าของนั่งอยู่นี่เขาเรียกว่า ศาลาเชิญท่านมานี่ตรงนี้ดีกว่าเนาะเราจะได้มาคุยกันสวัสดีครับเจ๊ครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ขอเรียนมาเขาเรียกเชิญมาตรงนี้หน่อยตรงหน้ากล้องผมหน่อยดีกว่าครับ นี่ดีต้องลงมาสักหน่อยเจ๊เนาะนี่ข้างหน้าหน่อยแล้วกันนะครับคุยกันเพลินๆใช่ฮะเจ๊ครับนี่เจ้าของตรงๆเลยเจ๊อะไรครับเนี่ยครับ
จะซิ่งค่ะ
เจ๊ซิ่งทำไมถึงชื่อเจ๊ซิ่งเนี่ยครับ
ถ้าครบแล้วจะรู้ค่ะ
<laughs> อ้าวโอเคสวัสดีครับเจ๊กระเซ้าเยอะแยะกันพอสมควรผมถามเจ๊ซิ่งหน่อย
<laughs> ค่ะ
ตรงนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ที่ ทุ่งลูกนกค่ะกำแพงแสนนครปฐม
ทุ่งลูกนกนี่คือชื่อตำบล
อันนี้คือคลองท่าสาร
ของท่าสาร
ค่ะคลองนี้จะน้ำไม่เคยไหลขึ้นนะคะ มันจะมีไหลลงอย่างเดียวเพราะเป็นคลองน้ำสะอาดมาจากเขื่อนทางเมืองกาญ
เขื่อนแม่กลอง
ใช่ค่ะมาแล้วก็ลงไปสู่ บางเลนนะคะแล้วก็ไปเข้าแม่น้ำท่าจีน
เจ๊ครับตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยอะไรนะเขาอยู่ใกล้วัดลังหมันหรืออะไรนะ
ค่ะ มีวัดลังหมันแล้วก็วัดไร่แตงทองหลวงปู่หลิวอะค่ะ แล้วก็จากตรงเนี้ยจากที่ตรงนี้ไปนะคะ จะห่างจากตลาดห้วยกระบอกประมาณ5 กิโลแล้วก็จากตลาดห้วยกระบอกไปขึ้นทางด่วน M8
81
ค่ะ M8 เส้นบางใหญ่เมืองกาญอ่ะ อีกประมาณ3 โลก็เรียกว่าจากที่เนี่ยไปไม่เกิน10 โล
โอ้โห แสดงว่าที่ตรงนี้ทำเลดี
คือณตอนนี้เท่ากับว่าM8 อ่ะมันจะขึ้นที่บางใหญ่แล้วก็มาลงนครปฐมตรงราชภัฏใช่ไหมคะแล้วก็ ไปลงอีกทีเมืองกาญมันจะมีช่วงที่ว่ากำแพงแสนเนี่ยเขายังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จแล้วนี่คือถ้าเกิดว่าคุณมาจากกรุงเทพเนี่ยคุณลงกำแพงแสนแล้วก็วิ่งมาที่ที่เนี่ยไม่เกิน10 โล
ท่านผู้ชมหลายคนตื่นตระหนกตกใจนะที่สวยเจ๊ครับผมรู้แล้วอยู่ที่อะไรนะตำบลไหนลืมอีกแล้ว
ค่ะ <laughs> ทุ่งลูกนกค่ะ
ทุ่งลูกนกกำแพงแสน
ค่ะ
นครปฐมนะที่ของเจ๊เนี่ย ในโฉนดมันกี่ตารางวา
ที่น่ะมันตามเนื้อโฉนดนะคะมันจะ3 งาน แล้วก็ได้งอก3 งาน
แปลว่า
กำไร3 งานจากตรงเนี้ยเดี๋ยวอยากให้คุณบอยให้ดูว่าตรงที่ปลูกต้นไม้ทั้งหมดนี่คือส่วนที่ว่า เจ๊ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในที่โฉนดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเจ๊เอาง่ายๆครับผมทวนก่อนนะที่เราเนี่ยเราอยู่ด้านหลังใช่ไหมเจ๊
เจ๊ใช้ประโยชน์ตรงนี้ ใช่ใช่ ค่ะ จะเรียกด้านหลังหรือด้านหน้าดีเพราะตรงเนี้ยนะเจ๊เคยนั่งเรือขึ้นไปหน้าเขื่อนแล้วนะคะ
เอาง่ายๆเจ๊เรียกหลังดีกว่า
อ่ะ อ่ะเรียกอันนี้เรียกหลังใช่ไหม
เราเนี่ยนะข้างหลังเนี่ยติดคลองน้ำคลองท่าอะไรนะ
ค่ะ ของท่าสารค่ะ
คลองท่าสารข้างหน้าติดถนนที่สวยมากในโฉนดคุดแดงเนี่ยมัน2แปลงรวมกันแล้ว300
สามงาน
3งาน300 ตารางวา
เอาภาษาชาวบ้านเลย ซื้อสามงานแถมสามงาน
แล้วที่ทั้งหมดเนี่ยเจ๊ยืนยันก่อนที่จะไปดูเดี๋ยวถามแล้วคงราคาให้ทั้งหมดเลยนะผู้ชมฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ให้เจ๊กันหน่อยละกันนะครับที่เห็นนี่ไม่ใช่รีสอร์ทไม่ใช่ร้านอาหารไม่ใช่โรงแรมอะไรทั้งหมดนะ มันคืออะไร ทำไม ต้องทำ
เจ๊นะไม่นึกนะว่าการแต่งของเจ๊แต่งไปแต่งมาแล้วมันจะเหมือนร้านอาหารแต่จริงๆก็คือต้องการที่ว่าจะมาพักผ่อนที่พักผ่อนน่ะก็คือเราต้องการลมอ่ะแล้วก็การมาพักผ่อนนี่ก็คือเหมือนกับ
เอาเดี๋ยว เจ๊เอาง่ายๆเดี๋ยวเจ๊ยืนอยู่งั้นก่อนขอชมวิวน้ำหน่อย เอาง่ายๆเลยว่าเจ๊แต่งเองแต่งไปแต่งมาแต่งเรื่อยเปื่อย
คืออันนี้นะต้องให้ดูว่าถ้าส่วนที่ว่ามันเกินเนี่ยค่ะ มันเป็นส่วนที่ยกออกไปได้นะคะเรียกว่าไม่ต้องรื้อเลยไม่เสียหาย
พูดง่ายๆเลยว่าเราแต่งไว้กะว่าเราจะอยู่เอง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไปไปมามาเดี๋ยวเราขายก่อนทำไมถึงขายเจ๊ครับ
ทำไมถึงขายล่ะคะ เป็นคำบัญชาของลูก
ลูกให้ขาย
<laughs> คือจริงๆอ่ะเจ๊ซื้อที่นะ เอาจากความรู้สึกก็คือที่แปลงเนี่ยเจ๊ใช้เวลาดูแค่5 นาที
5 นาทีซื้อเลย
ถูกต้องเพราะเอาความชอบจะเซอร์ไพรส์ลูกปรากฏว่าลูกมาเซอร์ไพรส์กลับ
<laughs> เราจะเซอร์ไพรส์ลูกคือซื้อให้ลูกแต่ลูกเนี่ยดันทำ
ค่ะ เซอร์ไพรส์กลับค่ะ2 ปีลูกไม่มาเลยค่ะลูกมาหนเดียว
ซุปเปอร์เขาเรียกว่าซุปเปอร์เซอร์ไพรส์
ค่ะ
ซื้อแล้วลูกไม่เอา
ลูก
ลูกไม่มา
บอกว่าแม่เปลี่ยนเป็นตังค์ได้ไหมแม่ เอาแบบตรงๆนะไม่ต้องมานั่งแบบว่าเอ้ยยังไงงี้คือตอนซื้อจากความชอบว่าเราซื้อที่เนี่ยได้ที่งอกก็ได้กำไรแล้วติดคลองแล้วมันได้อากาศอ่ะ
เอาให้บรรยากาศมันดีเอ๊ะ
มันได้อากาศ มันกำไรยิ่งกว่ากำไรอ่ะอย่างเงี้ยนะ
เจ๊ขึ้นมากับผมหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวให้เจ๊พาเดินนี่เขามาทำเขื่อนทำอะไรหมดเลยนะทำเองนะเจ้าของทำเองทั้งหมด
ได้ค่ะ แล้วย่าคือพูดง่ายๆนะจะทำแบบว่า ไม่ได้ว่าทำเป็นการค้าเพราะเจ๊ไม่ได้ค้ารถเอ้ยไม่ได้ค้าที่
เจ๊ผมถามก่อนหมดเนี่ยนะถามเข้าเรื่องเข้าราวก่อนรวมทั้งหมดท่านผู้ชมเหลือเยอะเลยนะก่อนจะเดินไปนู่นนะพื้นที่ในโฉนด3ไร่แถมอีก3ไร่พร้อมสิ่งปลูกสร้าง
ค่ะ ค่ะ เอ้ยสามงาน
ขอโทษ <laughs> ที่3งานแถมอีก3งานรวมเป็นไร่ครึ่งรวมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดนะเอาไปทำร้านอาหารได้
สิ่งปลูกสร้างของเจ๊น่ะไฟมี ไฟเนี่ยเรียกว่าอลามแล้วเป็นคนชอบความแสงสว่างอืมทุกหลังมีไฟแล้วก็มีพัดลม
คือไง เอาง่ายๆเจ๊ครับ
ค่ะ
รวมทั้งหมดเสร็จเบ็ดเสร็จก่อนนะท่านผู้ชมถูกหรือแพงไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูอย่าเพิ่งปิดหนีกันนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆทั้งหมดเนี่ย3งานแถมอีก3งานเป็นไร่ครึ่งขายเนี่ยราคาเท่าไหร่เจ๊ครับ
248ค่ะ
2.48 ล้านท่านผู้ชมอย่าเพิ่งว่าแพงเดี๋ยวไปดูกับผมก่อนแล้วท่านจะอึ้งเหมือนผมนะครับ
อย่าไปเรียกว่าแพงเพราะที่ แถวนี้เขาขายกัน3 ล้านค่ะ
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างเจ๊แกซื้อแล้วเนี่ยแกลงทุนให้เยอะเลยนะครับอยู่ที่กำแพงแสนทุ่งลูกนกกำแพงแสนนครปฐมนะครับ
ได้ค่ะ
ตรงนี้ครับเจ๊ก่อนจะเดินเนี่ยผมจะขอเบอร์เจ๊ไว้ก่อนท่านผู้ชมเนี่ยบางคนเนี่ยใจร้อนอยากจะได้เบอร์ไว้ก่อนเพราะว่าที่ติดน้ำเนี่ยแล้วพัฒนาแบบสี่เหลี่ยมสวยๆอย่างเงี้ยไม่มีอีกแล้วหายากมากๆเบอร์เจ๊ซิ่งคนโทรมานี่ให้โทรมาเบอร์อะไร
ค่ะ 089-531-8273
อีกสักรอบสิครับ
089-531-8273ค่ะ
เดี๋ยวขอให้เรื่อยๆท่านผู้ชมไปดูกันเรื่อยๆกับเจ๊ซิ่งเจ้าของโดยตรงนะครับ
ค่ะ ถามเป็นจุดๆนะว่าเจ๊ทำอะไรบ้างเพราะพูดง่ายๆนะเจ๊ซื้อที่มาจากเป็นแบบเนี้ยคุณบอยลองดูนะ
เอาง่ายๆฝั่งกันโน้นแล้วกันฝั่งนู้น
เป็นแบบเนี้ยตัวอย่าง ฝั่งนู้นเป็นแบบนั้นน่ะ
เมื่อก่อนซื้อมานี่เจ๊ก็ซื้อมาเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ค่ะ
ที่เปล่าๆเลย
ไม่มีรั้วไม่มีอะไรด้วย
ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเจ๊ก็มาพัฒนา
ถูกต้อง
กลายเป็นว่ามีศาลานั่งพัก
อยากได้อะไรก็ใส่ไปใส่ไป
ได้ข่าวว่าพัฒนาเนี่ยโอ้โหหลายแสนมากทั้งรั้วต้นไม้ทั้งถมที่ทั้งศาลา
รั้วน่ะค่ะเจ๊ทำรั้ว2 ชั้นเป็นรั้วตะข่ายกันสัตว์ เพื่อนบ้านเข้าแล้วก็ความอยากเป็นธรรมชาติซื้อไทรเกาหลีมาปลูกรอบที่เลย
เอาง่ายว่าพัฒนากันหมดเลย
ทุกจุดค่ะ
ซื้อแล้วพร้อมอยู่ได้เลย
อยู่ได้นะคุณแต่จริงๆอ่ะเจ๊ยังไม่ได้สร้างเป็นบ้านอยู่แต่จริงๆตรงเนี้ยอยู่ได้เพราะก็ ที่แปลกอย่างคือตรงเนี้ยกลางคืนไม่มียุงงงมาก
เพราะว่าบรรยากาศอากาศมันโฟดี
ลมพัดไม่มียุง
เดี๋ยวจะแฉให้หมดเลยว่าเป็นยังไงเจ๊
แฉให้หมดเลยค่ะ
เดินมากับผมหน่อยไอ้นี่ต้นอะไรเนี่ยนึกขึ้นได้พอดี
ได้ค่ะ อันนี้โครงการก็แถมมามันจะเป็นต้น
ท่านผู้ชม
ทองกวาว
ต้นทองหรือเปล่าหรืออะไรนะ
ทองกวาวค่ะทองกวาว
ทองกวาวใครรู้พิมพ์มาหน่อยว่าถูกหรือเปล่าว่าต้นทองกวาวหรือเปล่านะครับ
ทองกวาวแต่ส่วนต้นเนี้ยเจ๊ปลูกเองนะเนี่ย
อะไรล่ะฮะ หูกระจง
หูกระจงเพราะว่าช่วงบ่ายน่ะเดี๋ยวเผื่อมันโอ้เนี่ยเรียกว่า
หูกระจง
มาซะจนรู้แล้วว่ามันจะต้องจุดบกพร่องมีตรงไหน
เจ๊
บ่ายมันจะร้อนแล้วคราวเนี้ยจะเอาเงาตรงเนี้ยแล้วคราวนี้มันจะล่มลมนะมีตลอดลมไม่ต้องซื้อ
ให้มัน เอาง่ายๆมันแผ่ไปหมดเลย
ลมมีตลอด ถูกต้องค่ะ
เจ๊เดินมาดูกับผมตรงนี้นิดนึงนี่ท่านผู้ชมบางคนไม่เข้าใจนี่แถวนี้บ้านคนเต็มไปหมดนี่เจ๊เห็นนกไหมฮะ
ค่ะ
อย่าเดินเข้าไปใกล้มากกว่านั้นมีแตน นี่ผมเห็นแล้วนู่นรังนกท่านผู้ชมใครเห็นรังนกมั่งนี่เดี๋ยวโชว์เลยดิ
ธรรมชาติค่ะนะ
นี่ท่านผู้ชมใครเห็นรังนกพิมพ์มาหน่อยใครเห็นนะฮะเนี่ยผมจ่อกล้องให้เลยแล้วมีรังแตนอยู่ยอดไม้ด้วยเอาง่ายๆใครเห็นรังแตนมั่งใครเห็นพิมพ์มาหน่อยนี่บนหัวผมก็มีรังนกทั่วด้านเลยนะครับแสดงว่าตรงนี้รังนกเนี่ยทั่วเลยนะครับตรงไหนมีแตนตรงไหนจะค่อนข้างจะมีรังนกอ่ะนกจะอยู่ที่สงบนะครับขอกำลังใจพิมพ์กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกันเดี๋ยวจะหมุนกล้องให้ดูนะครับนี่อยู่ใกล้ๆวัดลางหมัน เจ๊ครับ เจ๊ไปนู่นละอยู่ใกล้ๆวัดลังหมัน
โทรเข้ามา
วัดลังหมันกับวัดอะไรนะ
วัดไร่แตงทองค่ะ
วัดลาด
ไร่แตงทอง
วัดไร่แตงทองอ๋อ
หลวงปู่หลิวอะค่ะ
หลวงปู่หลิวนะนี่ท่านผู้ชมผมพูดแล้วพูดอีกนะเห็นก็ทำศาลาอย่างนี้ก็ยืนยันว่าเจ๊ก็จะเอามานอนเล่นเอาเขาเรียกว่ามานอนพักผ่อน
ค่ะ อันนี้นะเจ๊ดีไซน์เนี้ย คือผูกเปนะคะ
ผูกเปนอนได้เลย
<laughs> ถูกต้องผูกเปนอนนะคะ
เจ๊
อันเนี้ยที่ดีไซน์สองหลังอย่างเงี้ยส่วนอันนั้นน่ะเอาไว้กินข้าว กะไม่ต้องแย่งกันกิน
ตรงนู้นคือโรงครัวเจ๊อย่างนี้ใครซื้อไปทำร้านอาหารได้เลย
โอ้ถ้าเขามีฝีมือนะแต่สำหรับเจ๊นะไม่ได้แน่
เจ๊ขออีกนิดนึงเจ๊อย่าเพิ่งหนีผม
ๆอ่ะ
<laughs> ตรงนี้มันคืออะไรตะข่ายอะไรเนี่ยเจ๊
นี่ไงคะเป็นเจ๊จะทำรั้วสองชั้น
สองชั้น
ชั้นนี้คือกันพวกหมูหมาแมวอะไรเข้ามา
รอบพื้นที่เลยนะเจ๊นะ
ใช่ค่ะแล้วเจ๊ปลูกไทรเกาหลีน่ะไม่ได้ปลูกชิดไปเบียดเพื่อนบ้านนะปลูกเรียกว่ามีช่องไม่ละลานใครค่ะ
ปลูกไทรเกาหลีหมดเงินไปเยอะไหม
เอา
เอา
หลายหมื่นค่ะ
หลายหมื่นอยู่แล้วกัน
<laughs> หลายหมื่นค่ะ
แล้วเจ๊มีต้นอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรเสาไฟ
อ๋อ กล้องวงจรปิดมีนะคะ
แล้วก็มีเสาไฟอย่างนี้ให้รอบทิศทางเลย
เสาไฟน่ะมี8 ต้น เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ากลางคืนสวยกว่านี้เพราะว่าเหมือนสนามบอลเลยอะ
มาชมได้ทุกวันเลยไหมเจ๊
ได้ค่ะแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดจะมาก็ต้องโทรหาเจ๊เนาะ
โทรเบอร์อะไรลืมอีกแล้ว
089-531-8273
เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยหรือเปล่าครับ
ได้ค่ะได้หมดเลย
แล้วเจ๊อย่างนี้ฮะคนชอบอย่างเงี้ยโอ้โหที่งอกเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงท่านผู้ชมดูให้ละเอียดกันเลยตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าคลองท่าสาร
ท่าสารค่ะ
มันเป็นแยกออกมาจากแม่น้ำแม่กลองอะนะเจ๊ครับ
เขื่อนแม่กลอง
ขอโทษเขื่อนแม่กลอง
เขื่อนแม่กลองเขื่อนแม่กลอง
น้ำมันท่วมบ้างไหมอะ
เจ๊ซื้อมา2 ปีกว่านี้ไม่เคยเจอวิกฤตน้ำท่วมเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแม่น้ำในอะไรนะแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนอะไรแบบนั้นมันเป็นแบบน้ำเขื่อนปล่อยมาน้ำก็จะเขาจะระบายตลอดอะค่ะ
เอาไงว่าน้ำไม่ท่วม
รักษาระดับน้ำน่ะรักษาเขาจะรักษาระดับน้ำตลอดนะคะ
ผมนึกแล้วเมื่อกี้ผมนึกออกผมจะถามเจ๊ว่าจองเท่าไหร่
เออ จองเท่าไหร่เหรอคะ เออนั่นน่ะสิ
เอาเท่าไหร่ดี100,000ได้ไหม
<laughs> จองเท่าไหร่คุยกันไม่รู้สิไม่ค่อยได้เคยขายที่อ่ะ
คือไม่ใช่อาชีพเจ๊เอาไงว่า
ใช่ ก็เลยไม่รู้ยังไงอ่ะ
อ้าวไม่เป็นไรเจ๊ให้โทรมาคุย
อ้าวนี่เลียวมากเลยนะเนี่ยเพราะว่าไม่รู้กติกาของการขายที่ว่ายังไง
ไม่มีสคริปต์
เออไม่มีสคริปต์เอา
นี่แล้วเจ๊นี่ทำเขื่อนเขาเรียกคันกั้นดินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้กี่ชั้นท่านผู้ชมดูนะข้างล่างนี่4 ชั้นนะ
มันเป็น ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมตรงนี้4ชั้นแล้วนะขึ้นมาอีก3ชั้นเป็น7ชั้นแน่ แล้วอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าทำถมดินแล้วก็หมดศาลานี่หมดหลายแสนเลย
ค่ะ
ในวันนี้พอใจที่เจ๊จะขายเนี่ยคือโฉนดคุดแดง3งานเนี่ยแถมให้อีกที่งอกอีก3งานเป็น6งานขายในราคา 2.48 ล้านออกค่าโอนที่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ออกให้หมดเลย
ได้ค่ะ
เอา
ของที่เห็นคุณเอาไป
โอเค
กล้องเกิ้งเนี่ยถ้าเกิดว่า เปลี่ยนซิมคุณก็เป็นเจ้าของคนใหม่ได้เลยเพราะตอนนี้เจ๊ยังดูสัญญาณได้อยู่เลย
ใช้ได้เลย อ่ะเจ๊ไปดู ไปดูข้างบนกันท่านผู้ชม
นี่อันนี้เจ๊ปลูกเองนะเพราะ
หูกระจงโอ้โหรู้สึกว่าเจ๊นี่ชอบหูกระจงมาก
มาเอาร่มค่ะ
เอาร่มเอาเงา
ใช่เอาร่มค่ะ
เจ๊แล้วหญ้าข้างหน้านี่ เอา
หญ้าหญ้าเนี่ย
เดี๋ยวเจ๊เจ๊ยืนเฉยก่อนเดี๋ยวผมไม่เห็นหญ้าอยู่เฉยเฉยแป๊บนึงฮะ
คือเจ๊ ค่ะ อ่าได้ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมเขาเรียกหญ้าอะไรท่านเจ๊ครับ
เจ๊อธิบายนิดนึงนะถ้าคนทำขายส่วนมากเขาไม่กล้าลงทุนหญ้านี้หรอก เพราะว่ามันเป็นหญ้าที่ว่า ต้องจ้างปลูกอ่ะเป็นหลุมลงเป็นหญ้าไทเปหญ้าไทเปที่ว่าไม่ต้องปลูกแล้วพอเขารัดแล้วก็คือเขาจะไม่สูงจากนี้เลยไม่เคยตัดนะคะ
เขาเรียกว่าหญ้าไทเป
ใช่แล้วค่ะ
พูดง่ายๆมันปลูกยากดูแลยาก
ปลูกหญ้าแล้วแพงด้วยอ่ะ
หมดเงินไม่เท่าไหร่ปลูกหญ้านี่
หมดเงินไป50,000
ท่านผู้ชมดูความสปอร์ตดูความใจป้ำของเจ๊แกนะพื้นที่เท่านี้นะ เจ๊แกปลูกหญ้าไทเปหมดไป50,000จ้างเขามาปลูกถึงที่เลยนะครับแต่นู่นท่านผู้ชมที่เรายันสุดนู่นเลยที่มีผู้ชายพี่ผู้ชายเดินอยู่ดำเสื้อดำๆ
สิ่งที่มโนเอาไว้คือจะมาปูเสื่อนอนไง สิ่งที่มโนไว้แล้วก็ไม่เคยได้ทำ
ผู้ คือ
2 ปีเนี่ยเจ๊มาครั้งหนึ่งน่ะไม่เกิน3 ชั่วโมงเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มสำหรับเจ๊นะเพราะว่า
แต่คนซื้อคุ้มเจ๊
ใช่ค่ะ จริงๆอะนะด้วยความจริงใจนะเพราะเจ๊ไม่ได้ค้าที่ดินอะ ถ้าเกิดว่าคุณมาแล้วครอบครัวคุณพร้อมใจที่แบบธรรมชาติอย่างเงี้ยคุณจะใช้คุ้มมากแต่สำหรับเจ๊ไม่คุ้มเลย เจ๊มาเจ๊ต้องมาโดดเดี่ยวมากลูกมันก็ไม่มาด้วยอ่ะลูกไม่ชอบ แบบนี้อ่ะเอางั้นดีกว่าลูกไม่ชอบแบบนี้
เอาง่ายๆขายเพราะลูกไม่ชอบโอ้แต่เจ๊ทำแบบสวนอาหารเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยออกแบบเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ๊ครับผมถามต่อ รู้แล้วอยู่ทุ่งลูกนก
ค่ะ
กำแพงแสนนครปฐมรู้แล้วเนี่ยพื้นที่งอกอยู่เนี่ยพื้นที่งอกเริ่มจากตรงไหนเจ๊เริ่มจากตรงไหน
เริ่มจากหลังศาลาหลังนี้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเจ๊ยืนให้ดูนะคะแล้วคุณบอยจะทำยังไงให้เห็นชัดๆเนี่ย
เอา ท่านผู้ชม ที่
เอาอย่างนี้ดีกว่าจากพื้นที่ที่เป็นหญ้าเนี่ยค่ะลงคลองไป
ท่านผู้ชมอยู่เฉยนะอยู่เฉย
อ่ะเอาคุณบอยมาตรงเนี้ยจะเห็นชัด
ไม่ใช่ท่านผู้ชมอยู่เฉยเจ๊อยู่เฉยก่อนนี่ครับ
อ้าวเหรอ นี่
ตั้งแต่เจ๊ยืนลงไปเลยนะยันลงไปติดแม่น้ำเนี่ยคือที่งอก ที่แถม
เท่ากันหมดสี่เหลี่ยม
ที่หัวไร่ไปนา งอกก็คือเกือบ3งานนะครับ
อ่ะและ ใช่ค่ะ
เจ๊ถามก่อนคนเอาที่งอกไปมีความผิดไหม
ไม่ผิดนะคะ
เพราะอะไรไม่ผิดครับ
ก็คือเราทำตามกฎกติกาเราจะไม่สร้างสิ่งปลูกสร้างที่มันเป็นมาตรถาวร เราคุยกับ เจ้าของพื้นที่เรียบร้อยไม่ใช่ไม่ได้คุยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ คุยกับกรมชลค่ะ
กรมชล
ถูกต้อง
คือง่ายๆเราไปวางศาลาได้
คุณเห็นว่าทำไมเจ๊ถึงทำศาลาที่ยกได้
เพราะ
เพราะวันใดวันหนึ่งเกิดสมมุติแต่ซึ่งก็ยังไม่เคยมีใครเขาทำอ่ะ ถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาอะไรขึ้นมาเรายกของเราไม่เสียหาย
ง่ายๆเราไม่ได้ปลูกสิ่งปลูกสร้างถาวรเพราะฉะนั้น
ที่เนี่ยดูอันนี้ก็แล้วกันคุณบอยตรงเนี้ยเป็นพื้นที่โฉนดเจ๊ทำห้องน้ำอยู่ในพื้นที่โฉนดค่ะ
นี่ท่านผู้ชมอย่างก็ร้านอาหารจริงๆนะเจ๊ก็ทำห้องน้ำสไตล์ล้อไปให้เลยนะแล้วนี่อันนี้นี่เจ๊ครับ ที่อยู่ในกล้องนี่ทั้งหมดคือที่ในโฉนดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะดูนี่นะที่เป็นหินคุกทั้งหมดเลยค่ะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเดินไปข้างหน้ากันเห็นบ้านคนไหมครับใครเห็นฝากพิมพ์มาหน่อยเนี่ยที่เห็นในสายตาท่านเนี่ยนะมีรั้ว2ชั้นนะรั้วตะข่าย
รั้วสองชั้นค่ะ
นะครับรั้วตะข่ายรั้วตะแกรงแล้วก็มี
เป็นต้นไม้ค่ะ
ไฟเกาหลีอีกแล้วมีไฟฟ้าผ่านหน้าที่ประปาเป็นประปาอะไรครับเจ๊ครับ
ประปาของ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านค่ะ ไฟฟ้าเดินเรียบร้อยหมดแล้ว
เจ๊ไม่เปลี่ยนใจนะขายในราคาแค่ 2.48 ล้าน
คือเจ๊พยายามที่จะโน้มน้าวลูกมาเป็นเวลา2 ปี
ไม่สำเร็จ
ลูกมาหนเดียวค่ะ
มาหนเดียว
มาวันที่เจ๊ซื้อเนี่ย ถ้าคนซื้อทำขายนะเขาคงไม่เอาพระมาเหมือนกับทำบุญที่หรอกเจ๊ทำลูกมาวันเดียว
อ๋อ เอาไว้
แล้วไม่เคยมาอีกเลย
เอาง่ายๆก็ตัดสินใจคือ
ค่ะ แล้วคราวนี้ฉันจะมาอยู่กับใครล่ะ
ก็เลยขายซะ
<laughs> ก็ใช่ค่ะคือแต่เอาเงินลูกอยากได้ตังค์อ่ะแม่รักลูกเอาตังค์ไป
เจ๊อย่างนี้ผมแนะแนวนะใครซื้อตรงนี้ไปนะ600
ค่ะ
ตารางวาซื้อ3งานได้3งานเนี่ยแถมศาลาทุกอย่างไม่ต้องเพิ่มเงินแล้วนะเจ๊นะ
จะไม่ต้องเพิ่มค่ะเพราะถือว่าอ่ะ คำอันนี้ก็เท่ากับว่าเจ๊ก็มีความสุขในช่วง2 ปีที่รอให้ลูกเปลี่ยนใจเจ๊ก็แต่ เอาไปเนี่ยเท่ากับพื้นที่เนี่ยจะไม่ได้ใช้กับครัวน่ะรู้สึกว่าจะทำอะไรกินกันอยู่2 หน
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะประมาณนั้นเองไม่มันก็เหมือนที่ที่ว่า
เดี๋ยว
ดูแลให้คุณน่ะแล้วคุณมารับช่วงต่อไปได้เลยเพราะว่าปลูกตั้งแต่ต้นไม้ยังเล็กๆค่ะ
เจ๊งั้นเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเช็คข้อมูลนะครับเป็นสักขีพยานให้ผมด้วยกันเจ๊เปลี่ยนใจนะนี่ที่ยืนอยู่นะที่เป็นสนามหญ้าไทเปทั้งหมดลงในแม่น้ำนะครับจะมีศาลากระท่อมอยู่4ศาลากระท่อมนะไม้ไผ่นะอยู่4ศาลาแล้วศาลาเหล็กอีก4ศาลาท่านผู้ชมแล้วก็มีครัวอีก
ค่ะ แบบ ครัวหนึ่งค่ะ
1 รวมข้างล่างเนี่ยเป็น9อาคาร9แหล่ง9จุดส่วนข้างบนเนี่ยที่เจ๊เพ่งอยู่เนี่ยนี่1จุดนะท่านผู้ชมดูก่อนนี่1จุด9บวก2เป็น11แสดงว่าสิ่งปลูกสร้างเนี่ยที่ไม่ถาวรเป็นพวกศาลาพวกนี้11จุดนะแล้วก็มีห้องน้ำห้องน้ำนี่มีกี่ห้องครับเจ๊ครับ
ห้องน้ำหนึ่งห้องเป็นห้องเก็บของหนึ่งห้องค่ะ
นี่อีก1จุดแล้วที่เหลือเนี่ยนะจะเห็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวเดินไปดูกันนะเจ๊กลางคืนเปี่ยวไหมเนี่ย
ไม่เปลี่ยวนะคะเพื่อนบ้านดีด้วยเพราะว่าเวลาเจ๊มาทีไรเจ๊ขอซื้อปลาเพื่อนบ้านประจำ
โอ้เจ๊
ปลาชุมมาก
หน้ากล้องผมนิดนึงยินนิดนึงฮะ
อ่ะค่ะ
ท่านผู้ชมใครเห็นบ้านสวยมั่งพิมพ์สร้างกันเต็มเลยนะฮะ
อันนั้นซื้อที่หลังเจนั่นน่ะ <laughs> ซื้อที่หลังเจ๊ซื้อแปลงนี้แปลงแรกเจ๊บอกเลยแปลงแรกๆที่ได้นะคือได้ที่งอกคุ้มมาก
ซื้อที่หลังเจ๊อีก
อันนั้นน่ะเป็นไร่เลยนะเขาซื้อ2 ไร่ได้ที่งอกงานเดียวนะคะ 2 ไร่งอกงานเดียว
เอาไม่เป็นไร ของเรานี่คุ้มเลย
โอ้โหนี่ก็ได้
นี่
double นะคะ
เจ๊
ค่ะ
อย่างนี้คนขับรถไปที่นครปฐมนี่ใช้เวลานานไหม
50 โล เดี๋ยวกันนะเดี๋ยว
คือจาก
ไม่เกิน30 โล
ไม่เกิน30 กิโลเพราะเราอยู่ทุ่งลูกนกกำแพงแสน
ค่ะ
นครปฐม
ค่ะ
ใกล้ๆวัดลังหมันไปถึงกรุงเทพขอโทษไปถึงนครปฐมก็30 กว่ากิโล
ประมาณ30 โลค่ะ
แล้วไปกรุงเทพเลยเจ๊ไกลไหม
กรุงเทพเหรอคะยิ่งถ้าเกิดว่าคุณ M8 ลงกำแพงแสนเสร็จเนี่ยคุณยิ่งใกล้มากเลย
ชั่วโมงกว่าๆก็ถึง
ใช่ค่ะเพราะว่านี่ไปจากตรงนี้ก็ประมาณ ทุกอย่างน่ะมันจะไม่เกิน10 โลไปจากตรงเนี้ยคุณก็จะขึ้นเส้นอะไรนะเจะเรียกไม่ค่อยถูกอ่ะ เส้นพระแท่นน่ะ
พระจันทร์ดงลัง
กำแพงแสนน่ะลง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน
ไม่ไกลมาก เจ๊นี่มาถึงตรงนี้แล้วนะหลายคนนะครับอยากจะได้ไลน์เจ๊
ค่ะ ค่ะ
ID ไลน์หรือโทร
add ได้เลยค่ะเบอร์เดียวกันค่ะเจ๊เดี๋ยวนะ
หรืออยากจะได้เบอร์โทร
เดี๋ยวจะมองว่าหูเนี่ยแม่เยนี่คล่องจังคือจริงๆน่ะเจ๊น่ะเป็นแม่ค้าแต่ไม่ได้ค้าที่
ขายอย่างอื่น
ใช่มันก็เลยไม่ค่อยอะไรก็
ไม่เป็นไรครับถือว่าเราให้ความจริงใจ
เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยทำไมแหมมึงคล่องจริง
เราให้ความจริงใจเจ๊นี่ค่อนข้างพูดคล่องเลยอ่ะ
ค่ะ เออคล่องเกินไปเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยเตรียมกันหรือเปล่าเพราะครั้งที่แล้วก็ทำคุณบอย
เราให้ความจริงใจ
ไอ้นี่ไปทิ้งแล้ว
คราวที่แล้วผมมาขายให้เจ๊ไปอีกหนึ่งแปลงลูกไม่เอาเหมือนกัน
หาว่าเรา รู้ไหม
กี่วันขายได้
วันเดียวค่ะ
วันเดียวขายได้อ้าว
โดยเนี่ยทุกวันนี้ยังมี ลูกค้าโทรมาแล้ว มีอยู่ครั้งสามครั้งได้หาว่าพวกเราเนี่ยปั่นเพจกัน
คือมันขายไวเกิน
ถูกต้องไปแล้วไม่ทัน
เพราะเจ๊ขายถูกไงเจ๊
ใช่ค่ะ
ถามอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวเขาหาว่าเราปั่นเรียกว่าเป็นหน้าม้ากันถ้าคนจะโทรมาหาเจ๊เจ้าของโดยตรงเนี่ยนะโฉนดคุดแดงของเราเนี่ยโทรหาเจ๊เบอร์อะไรนะ
ค่ะ 0895318273ค่ะ
หลายคนตั้งตัวไม่ทันนี่ผมรู้ว่าหลายคนกำลังงงๆกำลังมึนๆกับผมบอยสิทธิยราชแล้วก็เจ๊ซิ่งนะครับเตรียมจดอีกครั้งหนึ่งไปเอาปากกามาหนึ่งด้ามไปเอากระดาษมาหนึ่งแผ่นหรือใครจะพิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ลงไปในเครื่องเลยพิมพ์ลงไปเลยของเบอร์เจ๊ซิ่งนะครับพิมพ์เลยเจ๊ซิ่ง
ค่ะ 0895318273ค่ะ
อีกเที่ยวหนึ่งครับเจ๊
0895318273
ใครไวใครได้จะจองเท่าไหร่จะมาจำเท่าไหร่โทรมาคุยกับเจ๊เอานี่
เออ ไอเรื่องกติกาที่จะไม่ค่อยรู้ด้วยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเอายังไง
ไม่รู้ เอายังไงดีเราจะไปทางไหนต่อ
เดินไปข้างหน้ากันเจ๊
ไป
นี่ท่านผู้ชมผมแนะนะมาปลูกบ้านหลังใหญ่ได้ดูรอบบ้าน
เนี่ยที่เจ๊น่ะถมไอ้ตรงเนี้ยไว้น่ะเพราะว่าหนึ่งกันหญ้าสองเอาไว้ที่จอดรถแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะ
ทำอะไรต่อ
ใช่ถ้าจะปลูกบ้านหรือจะอะไร
นี่เจ๊ ปลูกบ้านหนึ่งหลังนะสมมตินะใครจะมาปลูกบ้านนี่ได้เพียบแล้วใครจะมาทำร้านอาหารมาทำรีสอร์ทเนี่ยโอ้โหองค์ประกอบครบนะครับเพื่อนบ้านแถวนี้ก็ไม่ได้ใช่น้อยเลยนะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับน้ำก็ไม่เคยท่วมเอ๊ะเจ๊ครับแถวเนี้ยเพื่อนบ้านเยอะไหม
เยอะค่ะ
รอบด้าน
เพื่อนบ้านในซอยแล้วก็มาน้องบอยเข้ามาก็เห็นใช่ไหม
รอบด้านรอบด้าน
มันไม่ได้ว่าเปลี่ยวน่ากลัวแล้วก็ประตูรั้วเนี่ยทำสำหรับเผื่อวันข้างหน้าจะปลูกสร้างอะไร10 ล้ออะไรเข้ามาไงเจ๊เผื่อไว้ทุกอย่าง
เจ๊ ผมวานเจ๊นิดนึงอย่าหาว่าผมใช้เจ๊นะ
ค่ะ จ้า
เจ๊ปิดประตูให้ผมหน่อย
ได้เลย
นี่ท่านผู้ชมประตูแฝดประตูคู่เลยนะเดี๋ยวให้เจ๊แกปิดให้ดูนะครับผมไปปิดไม่ได้
ประตูกว้าง10 เมตรนะ
ดูถนนความกว้างทางเข้านะเดี๋ยวพาไปดูนี่ให้เจ๊แกปิดให้เลยนะครับนี่ให้ทุกอย่างอย่างที่เห็นเห็นอะไรให้ทั้งหมดนะครับในราคา 2.48 ล้านนะครับพร้อมค่าโอนทั้งหมดนี่เห็นกันเลยจะไม่มีการเตรียมไม่มีการมั่วนะครับนี่ สวยไหมท่านผู้ชมใครว่าคุ้มฝากพิมพ์คุ้มหน่อยนะครับใครชอบฝากพิมพ์ชอบหน่อยกับที่ของเจ๊ซิ่งเจ้าของโดยตรงเหตุผลที่ขายมีเหตุผลเดียวคือลูกกระซิบนิดนึงนินทาลูกพี่แกไม่มาอยู่แกจะซื้อเซอร์ไพรส์ลูกแต่ลูกซื้อเซอร์ไพรส์กับพี่แกคือซื้อแล้วไม่เอาไม่มาแม่อยากซื้อแม่อยู่เองเลย
แม่อยากซื้อแม่จัดการเอาตังค์ให้หนูด้วยอะไรเงี้ยหนูไม่เอาที่แม่เขาบอกแม่หนูไม่เห็นแม่ได้พักเลยอะ
ก็คือเขาต้องการให้แม่
คือช่วงที่ว่าต้นไม้มันกำลังโตเนี่ยเราก็จะต้องดูแลเนี่ยเห็นไหม
เจ๊
เห็นไหมคะ
มันเป็นรั้วเบิ้ลนี่
ใช่ค่ะ
ซ่อนเขาเรียกว่ารั้วซ่อน
เนี่ย แล้วเจ๊จะไม่ปลูกให้มันชิด ตลอดรอบเลยนะคะ
ท่านผู้ชมนี่
อ๋อแล้วก๊อกเดินรอบค่ะ
ก๊อกน้ำเดินรอบ
แล้วก๊อกน้ำเดินรอบ
เอาไว้ทำไมเจ๊
เป็นคนที่ว่า <laughs> นึกอยากจะใช้น้ำตรงไหน
มีให้ด้วยเลย
ก็เราอยากได้แบบไหนเราทำแบบนั้น
คือไม่ได้
ไม่ ตอนทำไม่ได้สนใจเรื่องงบ
ทำไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยเอางั้น
เพราะไม่ได้กะทำขาย
ใช่แล้วเนี่ย
ทำเพื่ออยู่เอง
รั้วก็แถบนี้ก็บังรั้วตะข่ายด้วย
นี่ท่านผู้ชมผมหมุนตัวให้ดูมุมนี้นะเข้าไปในหมู่บ้านคนเพียบเลยนะท่านผู้ชมนู่นเพียบเลยนะครับเจ๊ครับแล้วตรงนี้ผมถามหน่อยว่ามัน
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยเสาไฟเต็มเลยเสาไฟในที่เจ๊นะสปอตไลท์กลางคืนคงสวยมากนะ
เหมือนสนามบอลค่ะเนี่ยตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเจ๊เดินให้ดูตรงนี้คือลาดยางแล้วนะคะ ตรงนี้คือลาดยาง
เจ๊ไม่ต้องก็ได้ฮะไม่ต้องก็ได้ครับเจ๊จะเหนื่อยมันไกลครับนู่น
เข้าไหม ตรงนี้คือลาดยางแล้วค่ะ
ท่านผู้ชม เสาไฟต้นที่2มองนับไปคือลาดยาง
ลาดยางแล้วค่ะ
เสาไฟต้นที่2ท่านผู้ชมเห็นไหมใครเห็นพิมพ์หน่อยนั่นเนี่ยคือลาดยางแล้วไม่ได้ไกลอะไรเลยนะครับมาใกล้ๆ
แต่ หน้าโฉนดก็มีว่าเป็น
สาธารณะ
ใช่ค่ะ
ใครอยากได้ที่ติดน้ำนะครับติดคลองน้ำไม่ใช่แม่น้ำนะครับแล้วก็น้ำไม่ท่วมนะครับแล้วได้ที่งอกซื้อ3งานแถม3งานนะแล้วไม่
คุณบอยมาดูตรงนี้จะให้เห็นความแตกต่างก็ของที่แปลงอื่นอ่ะ
เป็นยังไงล่ะ เจ๊ว่าไปเลยเป็นยังไง
คือเสาไฟ
เสาไฟ
ตรงนี้มันบังเอิญมากมันบังเอิญโดยที่ว่าไม่ต้องใช้เส้นเลย
เดี๋ยวเจ๊
เสาไฟมันอยู่ข้างที่ไม่ได้อยู่ตรงกลางไม่ได้อยู่ตรงไหนเลย
คือ
ถ้าเกิดตรงเนี้ยเป็นช่องที่เสาไฟกว้างที่สุด
เอาง่ายๆเลยว่าที่ของเราเนี่ย เสาไฟ
โล่งมากเลย
ไม่อยู่หน้าที่เลย
อยู่มุมหมด
นี่ท่านผู้ชมลองดูแล้วกัน
เห็นไหมคะ เสาไฟมุมที่หมดเลยค่ะ
อย่าง
เสาไฟของไฟฟ้านะคะ
ครับอย่างสวยอย่างคุ้มเลยเจ๊
ค่ะ
สรุปง่ายๆเจ๊ก็ขายในราคาเดิม 2,480,000 เท่านั้น
ค่ะ
โทรหาเบอร์เจ๊แต่ผมขอทวนนิดนึง FC พิมพ์มาให้นะครับเบอร์ 0895318273 ถูกไหมครับ
ถูกต้อง
0895318273 โทรมาตอนนี้เลยนะครับโทรมาแล้วเดี๋ยว เจ๊ถามนิดนึงต่อรองได้บ้างไหม
ก็พอได้ค่ะ
มาคุยดีกว่า
คุยดีกว่าเพราะจริงๆอ่ะถ้าเจ๊เป็นคนที่ง่ายง่ายมากเวลาจะซื้อก็5 นาที10 นาทีจึกจะซื้อเลย
เอาง่ายๆขายเลย
แล้ววันนี้นึกจะขายก็ ค่ะ
ซื้อง่ายขายคล่องซื้อง่ายขายเร็วซื้อง่าย
ถ้าคิดนานแล้วมันเสียดายนึกออกไหม
คือคิดเยอะเดี๋ยวไม่ขาย ของที่นี่ท่านผู้ชมมันสี่เหลี่ยมเป๊ะเลยนะครับ
เห็นไหมคะมันกว้างมากเลย
โอเคเจ๊ครับ
เนี่ยเพื่อนบ้านมีแม้กระทั่งหมาน่ะถึงว่าต้องทำรั้วเป็นตะข่ายอย่างไงเห็นไหมเนี่ย
อ๋อนี่เจ๊ผมดูหมาใช่ไหม
นั่นแหละเห็นไหม
นี่มีหมาด้วยท่านผู้ชม ใครสนใจยังไงลองโทรมาครับโทรคุยกับเจ๊อย่างเดียวนะครับอยู่ที่ตำบลทุ่งลุงนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัด
เนี่ย
นครปฐม
โฉนด
จะเอาตามเจ๊ไปก่อนเดี๋ยวจะลงไลฟ์ซะหน่อยเดี๋ยวเจ๊ให้ดูก็ดูซะหน่อยมา เอาเลยครับเอาเลยครับเจ๊ครับ
ส่วนศาลาหลังนี้ คือที่โฉนด
อ๋อ
และตรงเนี้ยคือกำไรของคุณแล้ว
นั่นคือที่งอก
เนี่ยคือกำไรของคุณ
ยันแม่น้ำเลย
ยันลงคลองไปเลยค่ะ
ไม่ไปแล้วเจ๊ผมไม่ตามเจ๊ไปแล้ว ใครอยากชมนะท่านผู้ชมนัดเจ๊ซิ่งได้เลยนะครับโทรมานัดชมกับแกได้ตลอดเวลาของสวยของถูกไม่ได้มีง่ายๆแล้วอย่าเพิ่งคิดว่าแพงเพราะแถวเนี้ยไร่หนึ่งเท่าไหร่ลองไปเช็คเอาแล้วกันนะครับอย่าลืมนะฮะโทรมาหรือ
ค่ะ ค่ะ
ID ละเขาเรียกว่าทักไลน์
ทักมาเลยค่ะโทรง่ายที่สุดโทรง่ายที่สุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไลน์กันอะไรก็ได้
โทรมาที่เบอร์นี้แล้วกัน 089 531 8273 แล้วกัน วันนี้ขอบคุณเจ๊ซิ่งมากนะครับ
ค่ะ
ขอให้เจ๊ซิ่งเนี่ยได้ขายไวๆแล้วก็ผู้คนเนี่ยมาอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขมาสร้างฝันสร้างจินตนาการแล้วก็สานฝันต่อจากเจ๊ซิ่งเลยละกัน
ค่ะ ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณบอย
ขอบคุณมากครับเจ๊ซิ่งครับ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ FC ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ